หมอนี่มืออาชีพมากนะปกติไปตามคลินิกเขาจะต้องบอก กำมือนะคะตรงนี้อันนี้คือไม่ต้องนะคะ
ชิวจัด
เสียบเลย
ทำให้เพื่อนไงทำให้เพื่อน
เสียบเลยไม่มีนะกำมือบอแบมือ
เราอาศัยจังหวะเผลอเพื่อนจะได้ไม่เจ็บ มันทำที่บ้าน
ชิวๆดีนะยังไม่ได้ถือขั้นว่าถือขวดเอง เธอจะถือขวดไป
ปกติเราทำที่บ้าน
มา
ไลฟ์เรียบร้อยไปแล้วนะคะสวัสดีเพื่อนๆทางบ้านค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทางบ้านนะคะให้หมอยืนฝั่งนี้ฝั่งโน้น
ฝั่งไหนก็สวยหมดอะค่ะ
ให้อยู่ฝั่งไหน
มันตก
ให้หมออยู่ฝั่งไหนคะ
ค่ะนี่นะ
ฝั่งนี้นะวันนี้นะคะก็เรามารีวิวนะคะการดูแลนะคะเป็นวิตามินนะคะบูสต์ผิวค่ะจะช่วยให้คนไข้เนี่ยมีผิวที่ดูสวยขึ้น เขาเรียกว่ากระจ่างใสขึ้นช่วยทั้งตัวนะคะไม่ได้ช่วยแค่เฉพาะหน้าแต่ว่าช่วยเรื่องทั้งตัวเลยก็คือผิวพรรณทั้งหมดเนี่ยจะดูเปล่งปลั่งขึ้นนะคะแล้วก็ขาวใสขึ้นมีออร่ามากขึ้นแล้วที่สำคัญผิวจะเนียนละเอียดใครที่มีปัญหามีกระตามตัวมีริ้วรอยตามตัวหรือว่าใบหน้าดำหมองคล้ำอะค่ะสามารถใช้วิตามินตัวนี้ช่วยได้นะคะวิตามินดิบผิวของเรานะคะก็มีราคาพิเศษให้กับเพื่อนๆสมาชิกด้วยนะคะสำหรับใครที่ต้องการบูสต์ผิวเป็น anti aging ชะลอวัยนะคะแล้วก็ทำให้หน้าดูเด็กดูอ่อนเยาว์การดื่มวิตามินช่วยได้ค่ะแล้วก็ช่วยได้เยอะด้วยนะคะวันนี้ก็มารีวิวพี่ป๊อปนะคะก่อนที่จะไปประกวดที่ต่างประเทศนะคะก็มาฟื้นฟูผิวมาดูแลตัวเองเพิ่มนะคะเกี่ยวข้องกับการบูสต์ผิวขาวใส การทำให้
สวยจากภายในสู่ภายนอก
ร้อยไหม ใช่แล้วก็ทำให้พวกร้อยไหมพวกฟิลเลอร์อยู่ได้นานขึ้นนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยพี่ป๊อปก็จะดูแก่ช้าลงนะคะเดี๋ยวเรามา
อันนี้คือขายของเลยจริงๆเพราะว่าทำที่นี่คือหน้าเด็ก
เด็กเด็กขึ้นจริงๆนะคะแล้วก็ในการที่เรามาดูแลตัวเองต่อเนื่องเนี่ยจุดเด่นก็คือจะช่วยให้เราเนี่ยในระยะยาวเราจะใช้การร้อยไหมการฉีดฟิลเลอร์การฉีดโบท็อกซ์ลดลงค่ะเพื่อนๆก็ไม่ต้องกังวลนะคะว่าทำไปแล้วเนี่ย จะสิ้นเปลือง
ขอยืนยันว่าลดลงจริงเพราะทุกวันนี้มาหาหมอหมอบอกไม่ต้องทำหมอไม่ให้ทำแล้วหมอบอกว่าพอได้แล้วซึ่งแต่ก่อนนี่คือทำบ่อยมาก
หน้า ตึงมาก
ทำบ่อยคือเดือนหนึ่งเนี่ยมาเดือนอย่างต่ำๆนี่คือมาเดือนละครั้งแต่ถ้าไม่พอใจก็มาเดือนละ2 ครั้งซึ่งปัจจุบันนี้หลายๆเดือนมา1 ครั้งแล้วคุณหมอก็บอกว่าไม่ต้องทำอย่าทำไม่ให้ทำ
ตอนนี้คือหน้าตึงมากแล้วนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยผิวค่ะผิวก็จะขาวใสแล้วก็ใบหน้ามันก็จะใสไปด้วยนะคะตามปกติเนี่ยหลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่าข้อดีของวิตามินนะคะมันช่วยเรื่องอะไรบ้างนะคะตัววิตามินนะคะมันก็จะช่วยในเรื่องของ1กระตุ้นให้ร่างกายเราเนี่ยสร้างคอลลาเจนเยอะขึ้น ภูมิคุ้มกันช่วยด้วยนะคะอันนี้เป็นผลพลอยได้ที่จะช่วยในเรื่องภูมิคุ้มกันด้วยหลายๆคนรู้จักโรคโควิดโรคที่เกี่ยวข้องกับไวรัสโรคที่เป็นเกี่ยวกับโรคหวัดถูกไหมคะในภูมิคุ้มกันของคนเราอะค่ะส่วนหนึ่งเนี่ยตัววิตามินตัวนี้ก็ช่วยด้วยนะคะกลุ่มของวิตามินซีเพื่อนๆรู้จักอยู่แล้วนะคะว่าช่วยเรื่อง immune ช่วยในเรื่องของภูมิคุ้มกันช่วยในเรื่องของการสร้างคอลลาเจนนะคะช่วยหลายเรื่องเลยทีนี้เวลาที่เราดริปตัววิตามินต่อเนื่องช่วยเรื่องอะไรก็จะช่วยเรื่องเพิ่มวิตามินให้กับร่างกายไป boost ร่างกายให้มันผลิตคอลลาเจนเยอะขึ้นไปเพิ่มภูมิคุ้มกันเสริมเข้าไปด้วยแต่ไม่ใช่บอกว่าฉีดไปแล้วเราจะแบบ แข็งแรงเหนือมนุษย์อันนั้นก็ไม่ใช่นะคะไม่ได้ใช้รักษาโรคนะคะใช้แค่เสริมนะคะเป็นตัวเสริมเฉยๆนะคะ
อันนี้วิตามินชื่ออะไรคะเผื่อคนไข้สนใจ
ตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัว Super White ค่ะเรามีโปรแกรมลดราคาพิเศษให้กับเพื่อนๆด้วยนะคะ 2,500 บาทนะคะแล้วก็เพื่อนๆที่ติดตามไลฟ์สดเราให้1ฟรี1นะคะสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามไลฟ์สดติดตามพี่ป๊อปได้1ฟรี1แล้วก็สำหรับคนที่จอง2ครั้งจะได้เป็น5ครั้งเลยเบิ้ลไปอีกนะคะจอง2ครั้ง
โอ้โห
5,000 บาทได้ไป5ครั้งเลยแถมให้อีกครั้งหนึ่งดูแลพิเศษเต็มที่นะคะยิ่งทำเยอะยิ่งสวยนะคะอันนี้เราเชื่อมั่นในจุดนี้เลย
แล้วความบ่อยความถี่
ดูพี่ป๊อป 8 ปีนะที่เราอยู่ด้วยกันมานะคะสวย
ว่ายังไงบ้าง
ก็ความถี่ขึ้นกับคนไข้สะดวกเราไม่ได้บังคับค่ะตามปกติทำได้ทุก 1-2 สัปดาห์แต่บางคนอาจจะไม่สะดวก 1-2 สัปดาห์เราก็ 1-2 เดือนก็ได้ หรือเมื่อท่านว่างนะคะเข้ามาดูแลบำรุงตัวเองได้ค่ะเดี๋ยวเรามาดูพี่ป๊อปเดี๋ยวเล่าประสบการณ์ให้เพื่อนๆทางบ้านฟังดีกว่าว่าจะไปประกวดแล้วเป็นยังไงบ้างแล้วก็ รู้สึกว่าตั้งแต่ทำมาเนี่ยประทับใจอะไรยังไงเล่าให้เพื่อนๆฟังหน่อยแล้วก็ถ้าเทียบหมอนุ่นกับหมอที่อื่นเป็นยังไงบ้างอ่ะเดี๋ยวแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆทางบ้านฟังนิดนึงนะคะ
ค่ะ เอาเรื่องแรกก่อนเลยเนาะว่าถ้าทำไมถึงเลือกอธิตานะคะการที่มาอธิตานะคะแน่นอนก่อนอื่นนะทุกคนนะต้องศึกษาหาข้อมูลกับคุณหมอก่อนว่าเราอยากจะไปทำคลินิกไหน ก่อนที่จะไปคลินิกไหนก็ตามเนี่ยเราจะดูไม่จาก IG ก็ Facebook แล้วก็ตามสื่อต่างๆนะคะ อย่างของป๊อปอย่างเงี้ยป๊อปดูจากสื่อของแต่ก่อนนะแต่ก่อนป๊อปใช้ Facebook นะคะซึ่งเดี๋ยวนี้ปัจจุบันก็ใช้ IG กันเนาะแต่ก่อนเราก็ Facebook เนาะ8 ปีที่แล้วก็ดูว่ามีคลินิกไหนหมอไหนบ้างอะไรเงี้ยที่เราสนใจที่อยากจะทำในส่วนนั้นๆแต่ก่อนเริ่มมาจากการที่เรามาดริปวิตามินก่อนเรารู้สึกว่า เราเหนื่อยเราอยากให้ผิวใส แต่ก็ไม่รู้ว่าทำที่ไหน ซึ่งเมื่อ8 ปีที่แล้วเนี่ยยังไม่มีคลินิกไหนที่ทำเกี่ยวกับด้านผิวแบบออร่าหรืออะไรเงี้ยซึ่งทางคลินิกของอาทิตาเนี่ยค่ะก็มีโปรแกรมเนี่ยผิวใสอะไรประมาณนี้ก็เลยมาลองทำกับทางคลินิก แน่นอนแต่ละคนนะคะ ถ้าใครเคยทำจะรู้ว่า ผิวเราอ่ะเหมาะกับ ตัวยาไหนหรือตัวยาไหนบางคนน่ะคลินิกเราไปตามคลินิกดังอะค่ะแต่ไปดริปแล้วอะมันไม่สวยมันไม่ใสเหมือนตามที่เราโฆษณา เพราะว่าร่างกายเราบางทีมันไม่เข้า กับยานั้นหรือยังไงไม่รู้อะคืออย่างตอนเนี้ยผ่านการดริปวิตามินมาเยอะค่อนข้างเยอะมากๆด้วยความที่เรารู้สึกว่ากินมันช้าฉีดมันเร็ว ก็เลยรู้สึกว่าฉีดไปเลย ไม่ต้องกินเพราะกินมันช้ากว่าเราจะกิน1 เม็ดหรือว่าบางคนกิน1 กรัมเพื่อแบบสวยจากภายในสู่ภายนอกใช่ไหมคะเราต้องกินวิตามิน B กินA ถึง Z อะรวมแล้วก็กิน โอบิมินเพิ่มเลือดแล้วก็กิน หลายอย่างกินวิตามินเวฟซีกินเยอะกินดอกไอเนี่ย sunflower อะไรอย่างเงี้ยน้ำมัน แต่คือทั้งหมดทั้งมวลแล้วอะ กินเข้าไปบางทีกินจนเรารู้สึกว่าอิ่มยา กินแบบประมาณ8 เม็ดได้เราเลยรู้สึกว่าเฮ้ยเรามาเสียเวลาประมาณ20 นาทีในการดริปวิตามินผิวดีกว่าแล้วมันก็คือไม่ต้องผ่านการย่อยสลายมันเข้าเส้นเลือดเลยเพราะฉะนั้นยามันได้ใช้โดยตรงเลยแล้วก็มาช่วงหลังๆที่รู้สึกว่าโรคมันเยอะการที่โรคมันเยอะเราต้องทำให้ร่างกายเราแข็งแรงอยู่ตลอดเวลาทุกคนบางคนคือมีการเดินทางต้องผ่านฝุ่นผ่านสิ่งสกปรกในอากาศมากมายพบปะเจอผู้คนเยอะเชื้อโรคก็เราไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าหรือแม้กระทั่งคุณขับรถอยู่ในรถ แอร์ที่คุณเปิดอยู่มันก็มาจากข้างนอกทุกอย่างมันคือเข้ามาทางอากาศหมดเลยดังนั้นเราต้องเตรียมความพร้อมร่างกายของเราให้พร้อมก่อนว่าเราแข็งแรงพอที่จะไปต่อสู้กับเวลาเราออกจากบ้านหรือแม้กระทั่งเรา พักผ่อนน้อยเนี่ย ภูมิต้านทานของเราก็ลดน้อยลงเพราะฉะนั้นการดริปวิตามินเนี่ยเป็น the best way ในการ maintenance ร่างกายเราอะให้ยังรู้สึกว่าแข็งแรง ในระดับหนึ่งเพื่อจะไปสู้กับโรคที่เรากำลังจะเจอในทุกๆวันนี้ค่ะ ไม่ได้หมายความว่าดริปวิตามินน่ะแล้วมันจะเหมือนการฉีดวัคซีนคนละแบบกันคนละเรื่องแต่การดริปวิตามินน่ะมันทำให้ร่างกายเราอ่ะมีภูมิต้านทานเพิ่มมากขึ้นจากที่ปกติเราสร้างได้เองอยู่แล้วเหมือนกับสร้างให้ภูมิต้านทานมันแข็งแรงขึ้นเหมือนเรา เดินออกจากบ้านแทนที่เราจะใส่แค่เสื้อผ้าธรรมดาเหมือนกับเราอ่ะใส่เสื้อเกราะ ป้องกันให้มันแข็งแรงขึ้นฟีลประมาณนั้นในการดริปวิตามิน ส่วนทำไมต้องอธิตา นอกจากดริปวิตามินแล้วอะค่ะทางอธิตาเนี่ยก็คือคุณหมอนุ่นเป็นเจ้าของคลินิก ป๊อปมาดูแลกับคุณหมอนุ่นเป็นระยะเวลาไม่ต่ำกว่า8 ปีเพราะฉะนั้นเนี่ย ทำไมถึงต้องอธิตาเพราะว่าเวลาป๊อปเป็นนางงามเวลาเราออกงานอะเราไม่ได้ว่า หน้าตาเรามันต้องใช้เพราะฉะนั้นพอเรามาทำปุ๊บเนี่ยมันจะมา เกิดข้อผิดพลาดไม่ได้เพราะว่าถ้าเกิดข้อผิดพลาดปุ๊บ เราต้องใช้หน้าตาในการออกงานนะคะเกิดข้อผิดพลาดเราคือเราออกงานไม่ได้นั่นคือเฟลแต่ว่าของคุณหมอนุ่นหนึ่งคือมือเบาสองคือรักษาตามความเป็นจริงรักษาตามความเป็นจริงคือเราบกพร่องตรงไหนคุณหมอซ่อมจุดนั้นไม่ได้ว่าลามไปจุดอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเป็นจรรยาบรรณของแพทย์ที่ไม่ได้ว่าเน้นขายของแต่ว่าบางครั้งเรารู้สึกว่าเราจะทำอันนี้คุณหมอบอกไม่ต้องทำพอแล้วเยอะแล้ว มันเกินความจำเป็นไม่ต้องทำนะคุณหมอก็จะแนะนำตามความเป็นจริงแล้วก็ ความเขาเรียกว่าความสบายใจในการมาหาคุณหมอค่ะไม่ได้เน้นยัดเยียดขายแพ็กเกจ เราไม่ชอบคลินิกที่เวลาเราเดินเข้าไปแล้วเรารู้สึกว่าเราถูก พุชทางการตลาดเยอะๆหรือว่าขายแพ็กเกจเยอะๆซื้อเก็บไว้ก่อนค่ะเปิดโปรอันนี้ก่อนค่ะแล้วเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยใช้อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าบางคนทุกคนอ่ะเขามีค่าใช้จ่ายอยู่แล้วแล้วก็คุณไม่รู้หรอกว่าเราอ่ะมีค่าใช้จ่ายอะไรที่เราจะต้องเตรียมจ่ายแต่ว่า เขาก็มาเสนอขายเราแล้วเรารู้สึกอึดอัดเรารู้สึกไม่โอเคกับคลินิกหลายๆคลินิกที่ยัดเยียดให้ซื้อแล้วก็เรายังไม่โอเคเราก็คือไม่ไปเลยเรารู้สึกว่าต่อให้เขาดังนะแต่ว่าเราก็ไม่ไปเลยส่วน การใช้บริการ8 ปีเราทำอะไรบ้างดีกว่าในการใช้บริการของอธิตานะคะเริ่มจากหน้าผากก็คือฉีดฟิลเลอร์ แล้วก็จมูกร้อยไหมแล้วก็ตา foxy eye แล้วก็ ฟิลเลอร์ใต้ตาฟิลเลอร์น้ำแล้วก็มีร้อยไหมยกกระชับฉีดเหนียง แล้วก็ลิฟต์หน้า jawline แล้วก็ฉีดโบท็อกซ์ที่คอแล้วก็ฉีดโบท็อกซ์ แค่นั้น ไม่แค่นั้นมันเยอะ <laughs> ก็คือทำทุกอย่างทำทุกอย่างที่แต่ทั้งหมดนี้ไม่ได้ทำทีเดียวนะคะคือทุกอย่างที่พูดถึงเนี่ยก็คือตลอดระยะเวลา8 ปีอ่ะป๊อปก็คือใช้บริการที่นี่แล้วก็ค่อยๆทำทีละอย่าง2อย่างทีละอย่าง2อย่างแล้วก็ maintain ไปเรื่อยๆในระยะเวลา8 ปีซึ่งมันทำให้เราอ่ะดูเด็กกว่าอายุจริง ประมาณนั้น มีคำถามไหมคะ
ไม่มีค่ะ ไม่มีเลย ก็
แล้วยังไงต่อเอ่ย อันนี้คือไลฟ์สดอยู่ใช่ไหม
ใช่
อ่ะ ขายโปรสิคะรออะไรไหนอยู่ไหนอะมือถืออะ
นี่
ตอนนี้มีโปรมีรีจูรานมีร้อยไหมมีฟิลเลอร์
เดี๋ยวก่อนนะ
แล้วอันนี้มันจะหมดหรือยังวิตามินเนี่ย